ปรบมือดังๆ พร้อมกับกล่าวคำว่ายินดีด้วยจริงๆนะคะ ยินดีกับบ้านสิงห์และศิลปินทุกท่านที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา โดยบ้านสิงห์ขึ้นรับรางวัลกันรัวๆเลยจ้า เริ่มจากคะแนนนัชนันนะคะ รับ 2 รางวัลคือ รางวัล The Best of TikTok และรางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งยอดเยี่ยม รางวัลลูกทุ่งอินดี้ยอดนิยมได้แก่เตะตระกูลตอ สำหรับผลงานเพลงแพงเจ้าที่ขับร้องโดยพี่วีพนมภูไทยคว้าไป 3 รางวัลคือ รางวัลทำนองเพลงลูกทุ่งยอดเยี่ยม รางวัลเรียบเรียงเสียงประสานเพลงลูกทุ่งยอดเยี่ยม และรางวัลเพลงลูกทุ่งยอดเยี่ยม รางวัลสุดท้ายที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับอย่างถล่มทลายนะคะ ก็คือ รางวัลลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนได้แก่นุ๊กปายจ้า เชื่อเลยว่าเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะคะ ประกาศผลรางวัลจะต้องดูไปยิ้มไปปลื้มใจแน่ๆเลยนะคะ ยังไงทางเราขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยค่ะ